เท่สุดๆนะครับ นี่ตรงนี้ก็โอ้โหอย่างน่ารักเลยโลลิดูใส่ชุดดิโอ้โหสุดจัดนะครับผมอ่าเนี่ยตัวอื่นนะเห็นไหม เอานี่ครับนี่อันนี้สายธนูนะครับนี่ฮะ โอ้โหยังสวยเลยนะครับดูปีกดิสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่มีเกมให้เติมมากมายอาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือว่าเกมเศรษฐีสองและอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติมเติมเร็วเติมไวสะดวกปลอดภัยมีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมายเติมแล้วไม่มี refund แน่นอนต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับสวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับอยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม HIT สอง นั่นเองสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมมือถือแนว เอ็ม เอ็ม โอ เนาะซึ่งสามารถเล่นบน พี ซี ได้ด้วยนะเป็นเกมที่ cross platform กันเลยนะครับตัวเกมนะตอนนี้เนี่ยจะเปิดให้เล่นอยู่บน store เกาหลีแล้วก็ store ไต้หวันนะครับของเกาหลีเนี่ยจะเปิดมาสักพักละนะครับไต้หวันเนี่ยเพิ่งจะเปิดเลยนะใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับของผมเนี่ยจะเล่นของ store ไต้หวันนะครับเพราะว่ามันเข้าง่ายกว่าเกาหลีเยอะมากๆนะครับผมอ่าแล้วก็นะตอนนี้เนี่ยจะเป็นของเวอร์ชัน พี ซี นะที่ผมเล่นนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ภาพค่อนข้างสวยนะครับผมเออโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการเอ่อเลือกตัวละครกันก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนี้มันมีสายอาชีพให้อ่าให้เราเล่นสายไหนบ้างนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวกดมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็กดเข้ามาเลือกตัวละครนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าเกมนี้ใครที่สนใจเข้ามาเล่นเนี่ยนะครับจะต้องต่อ วี พี เอ็น ด้วยนะครับซึ่งมันจะมี วี พี เอ็น ที่ต่อได้ก็คือของไต้หวันกับฮ่องกงนะนะครับฮ่องกงก็เล่นได้นะครับผมโอเคประมาณนี้นี่ครับหน้าเลือกตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายที่ผมเล่นอยู่นะครับจะเป็นแบบว่าถือค้อนกับโล่มานะครับผมอ่ะเดี๋ยวกดบวกตรงนี้แล้วกันนะครับมันจะมีสายอาชีพให้เราเลือกทั้งหมดหกสายนะตอนนี้นะครับผมนี่ อ่านี่เลยครับอันนี้จะเป็นดาบคู่นะครับตัวนี้ ปั๊บนี่ฮะแล้วก็เดินมาหาเพื่อนๆไงนะครับเพื่อนๆแต่ละสายนะ นี่ครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดู ตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับอันนี้นะอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบดาบใหญ่นะครับตัวนี้นะเออก็มันจะไม่สามารถเอ่อเปลี่ยนเพศได้นะครับคือเพศมันจะล็อกไว้เลยนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเข้าไปเล่นใช่ปะมันจะมีให้เราแบบเปิดการ์ดนะครับหาตัวละครแบบใหม่ๆนะครับที่มันเป็นระดับนะครับใครที่เคยเล่นแบบแนวแนวพวกเกมอะไรเมียเอ็มอะไรประมาณนี้ก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับก็คือแบบสุ่มหาตัวละครอะไรเงี้ยนะครับมีระดับแบบสีแดงสีทองสีฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคต่อไปครับอันนี้นะสายนี้นะครับก็จะเป็นสายที่ผมเล่นอยู่นะครับก็คือถือค้อนกับโล่นะครับผมอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นดาบคู่เนาะที่เราเห็นไปเมื่อกี้นะครับนี่อ่ะแล้วก็สายต่อมาครับอันนี้เลยนะครับจะเป็นสายเวทครับผม นี่ฮะอ่ะต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นเวทเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเวทแบบเกี่ยวกับ support ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน คือภาษามันเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ อ่านไม่ออกนะ เออ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าอ่าผมจะบอกในส่วนที่ผมรู้แล้วกันนะนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ อันนี้เป็นสายธนูครับผม นี่ ผมเห็นคนเลือกเล่นสายนี้ค่อนข้างเยอะนะนะครับผม น่าจะเป็นเพราะว่าแบบมันยิงไกลไง เออ ช่วงแรกๆเก็บเลเวลอะไรเงี้ย ธนูก็จะแบบค่อนข้างเก็บเลเวลได้เร็วนะครับ ก็ลองเลือกเอาละกันนะ ทีนี้พอเราเลือกในส่วนของสายเสร็จเรียบร้อยก็กดเข้ามาที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อและสามารถเข้าไปเล่นได้เลย คือมันจะไม่มีให้เราแบบว่าปรับแต่งหน้าตาตัวละครนะสำหรับเกมนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกลับมาที่ตัวละครตัวเดิมแล้วกันนะครับ ก็คือตัวนี้เพราะว่าเล่นไว้แล้วนะครับ ถึงเลเวลสิบเจ็ดแล้วด้วยนะครับ มากดไปเลยครับ เข้าไปข้างในตัวเกมใหม่อ่ะเข้ามาอีกรอบนึงนะครับ ทีนี้ก็บรรยากาศในส่วนของตัวเกมเนี่ยนะครับที่ผมอยู่เนี่ยมันจะเป็นในตัวเมืองนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับ มุมกล้องก็อย่างที่เห็นเนาะนะครับ หมุนแบบซ้ายขวาขึ้นลงนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่าค่อนข้างที่จะอิสระเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ผู้คนที่ยืนอยู่นะครับก็จะเป็นคนที่ออนไลน์เข้ามานั่นแหละนะครับ เราสามารถกดติ๊กนะแล้วก็สามารถ add เพื่อนนะครับหรือว่าจะซิปหาเขาได้นะครับ รู้สึกว่าอันนี้มันจะเป็นฟังก์ชันที่แบบแลกเปลี่ยนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเนี่ยที่มันขึ้นแบบนี้นะครับเออถ้ามันแลกเปลี่ยนได้นี่เจ๋งมากเลยนะแต่คือผมแปลภาษาไม่ออกไงผมยังไม่ได้แปลอันนี้นะครับเอออ่าถ้าเกิดว่าเราจะเปิดฟังก์ชันนี้นะครับรู้สึกว่ามันต้องมีการลงทะเบียนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะลงได้หรือเปล่าด้วยนะครับผมยังไม่ได้ลองนะครับผมอ่าโอเคทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเอ่อกดดู quest ตรงนี้ดีกว่านะครับตัวเกมก็จะมี quest ให้เรากดรับด้วยนะครับแบบนี้ครับอ่ะกดส่ง quest ไปแล้วก็รับ quest ไปนะครับนี่อันนี้ไกลใช่ไหมถ้าเกิดมันไกลเกินไปเนี่ยเราสามารถกดตรงปุ่มนี้นะครับมันจะทำการ warp ไปเลยครับอ่ะเสียเงินนิดนึงนะครับในการ warp ไปปุ๊บนี่ครับแบบนี้เห็นไหมอ่า warp มาถึงจุดหมายแล้วครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่ามันจะให้เรามาทำการเอ่อตีพวก monster ต่างๆนะครับสังเกตนะเห็นไหมมีแต่ธนูเว้ยทุกคนดูดิธนูเล่นกันจังเลยธนูเนี่ย <laughs> เออนะครับอ่ะทีนี้ก็กดไปเลยนะครับมันก็จะวิ่งไปเอ่อตีนะครับ monster แบบอัตโนมัติแล้วนะครับรู้สึกว่ายังอยู่ไกลอยู่แล้วเนี่ยอ่ะโอเคมันวิ่งใกล้จะถึงแล้วนะครับเนี่ยวิ่งไปแบบนี้นะครับไปตีนะครับแบบชิวๆนะนะครับผมเกมนี้ก็จะเล่นแบบว่าเอ่อเปิด bot อะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใครอยากจะมาอยู่กิลกับผมก็มาได้นะนะครับผมเปิดกิลอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเขียวๆที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือคนที่สมัครเข้ามาอยู่กิลกับผมเว้ยนะครับผมเพิ่งเปิดนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นการตี monster นะครับจะตีแบบนี้นะอ่าตัวเกมเนี่ยเอ่อนอกจากเราจะหมุนมุมกล้องอิสระแบบนี้ได้แล้วใช่ปะเรายังสามารถที่จะกดตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเพื่อเป็นการล็อกมุมกล้องแบบนี้ก็ได้ครับเป็นมุมมองด้านบนนะครับแล้วก็เนี่ยแบบนี้ครับจะเป็นมุมมอง action นะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อ่ะแต่ว่าผมชอบแบบมุมมองแบบฟรีมากกว่านะครับเนี่ยเราหมุนอิสระไงนะครับแล้วก็อ่ะเนี่ยอันนี้คือขยายแบบเอ่อไกลสุดแล้วนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเอาประมาณนี้กำลังดีเนาะนะครับภาพเนี่ยอ่ะสังเกตว่าภาพเกมค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็มันจะมีตอนกลางวันกลางคืนมีฝนตกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ อ่าโอเคทีนี้เดี๋ยวเราเอ่อกดขยายเข้ามาดูตรงนี้แล้วกันนะครับตัวเกมก็จะมีเมนูนะครับอันนี้จะเป็นเมนูแบบว่าตัวละครเนาะนะครับดูว่าเอ่อความสามารถมันคืออะไรยังไงบ้างนะตอนนี้นะครับมันอัพให้อัตโนมัตินะนะครับผมเออแล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นอันนี้ครับที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นเห็นป่ะนะครับว่าตัวละครเนี่ยมันจะแบ่งมาเป็นรูปแบบแบบการ์ดแบบอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราสุ่มมาได้เนี่ยนะครับอ่ะสมมุติผมสุ่มได้มาแบบเป็นการ์ดแบบระดับแบบโอ้โหเทพเลยนะครับแดงๆแบบนี้เห็นไหมนะครับตัวละครจะแบบโคตรเก่งทุกคนนะครับแล้วก็ดูดิเห็นไหมมีแบบวิบวับแบบนี้นะครับก็ที่ผมบอกนะใครที่เคยเล่นเมียเอ็มหรือว่าเกมอื่นๆมาที่เป็นแนวๆเนี้ยจะเข้าใจนะครับผมเออเนี่ยเห็นป่ะโคตรเทพทุกคนดูดิอย่างเท่อะ เท่สุดๆนะครับนี่ตรงนี้ก็โอ้โหอย่างน่ารักเลยโลลิดูใส่ชุดดิโอ้โหสุดจัดนะครับผมอ่าเนี่ยตัวอื่นนะเห็นไหม เอานี่ครับนี่อันนี้สายธนูนะครับนี่ฮะ โอ้โหยังสวยเลยนะครับดูปีกดิโอ้โห อ่าขอแค่แบบสีทองก็ได้อานะครับสีแดงเนี่ยมันน่าจะยากไปนะครับสีทองก็ได้เออแล้วก็มีรองลงมาก็จะเป็นสีม่วงนะครับแบบนี้สีม่วงนี่ไม่มีไม่มีอะไรแล้วนะนะครับไม่มีแบบเอ่อที่เป็นวิงวิงเหมือนตัวพวกสีทองสีแดงนะครับผมอ่าแล้วก็รองลงมาอีกนะครับก็จะเป็นสีฟ้านะครับแบบนี้ อ่านะครับแล้วก็รองลงมานะครับก็จะเป็นเอ่อสีเขียวเนาะนะครับเนี่ยสีเขียวแล้วก็สุดท้ายแล้วคือสีขาวครับกากที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าแล้วก็มาเล่นตอนแรกเนี่ยเราจะเป็นสีขาวใช่ไหมแต่เกมมันจะมีแจกสีเขียวให้นะครับเหมือนอย่างของผมเนี่ยเออผมมีสีเขียวเห็นไหมไอตัวเนี้ยนะครับตอนแรกเป็นตัวนี้นะ แล้วก็มาสลับสับเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับเออประมาณนี้แหละ นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครเนาะนะครับเวลาที่เรามีตัวละครเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเหมือนเป็นการยัดสมุดเพิ่มเติมนะแต่ว่านี่คือมันจะเป็นแบบว่ายัดให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัวละครไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่เราจะได้ความสามารถเพิ่มเติมมาด้วยอย่างอันนี้มันเพิ่มเลือดเห็นปะถ้าเกิดผมได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับมันก็จะได้ความสามารถเพิ่มเติมมาอีกนะครับประมาณนี้นะโอเคส่วนต่อมาก็อันนี้นะครับจะเป็นระบบสัตว์นะครับสัตว์ก็จะคล้ายๆกับตัวละครเมื่อกี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีระดับสีระดับความแรของมันนะครับอ่าถ้าเรามีสัตว์ดีๆนะครับค่า ซี พี ของเราก็จะเยอะนะครับเราก็จะเก่งอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อมาก็อันนี้นะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนให้เราแบบว่าใช้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัวเหรียญตัวนี้นะครับมาทำการอัพความสามารถให้กับตัวละครของเราเพิ่มเติมเหมือนแบบการ เขาจะเรียกยังไงดีวะถ้าเล่นเมียเอ็มจะจะพอเข้าใจนะนะครับผมก็จำได้แต่เมียเอ็มเว้ยเกมอื่นก็ก็มีเหมือนกันนะครับประมาณนี้เออแต่จำไม่ได้ไงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยใช้อัพไปเห็นไหมเนี่ยมันจะอัพเข้ามาแบบนี้ครับผมเออซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะว่าความสามารถมันคืออะไรนะครับแต่ผมใส่ไปก่อนเนี่ยอย่างงี้ครับผมเห็นไหมเออประมาณนี้แหละทุกคนอ่ะก็มาลองดูแล้วกันนะครับเออเนี่ยมันเปิดความสามารถอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อ่ะโอเคต่อไปนะครับก็อันนี้เนี่ยจะเป็นระบบในส่วนของการตีบวกครับสมมุติว่าผมอยากจะตีบวกเนาะเนี่ยอันนี้อาวุธของผมที่ผมใส่อยู่นะเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับแล้วก็เนี่ยมันจะใช้เจ้านี่ครับในการตีบวกเห็นไหมก็กดตีไปนะครับอ่าผมเล่นอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผมลองตีบวกไปประมาณบวกสี่ใช่ป่ะพอบวกสี่ไม่ติดไว้แตกนะครับระวังด้วยนะอันนี้ระวังด้วยคือแตกและอาวุธหายเลยนะทุกคนนะครับโอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นอันนี้นะอ่าอันนี้เนี่ยจะเป็นระบบสมุดนะครับเอ่อตัวอาวุธเนี่ยพวกชุดเกราะต่างๆเนี่ยเวลาที่เรายัดสมุดไปแล้วเนี่ยมันจะหายไปนะอย่างเช่นอันนี้ครับอ่าผมยัดไปนะครับมันก็จะหายไปเลยนะครับจากในกระเป๋าเรานะครับแต่พอเรายัดครบเนี่ยมันก็จะได้ความสามารถเพิ่มเติมมาเห็นไหมครับผมยัดครบแล้วความสามารถก็จะมาเพิ่มเติมเลยประมาณนี้เป็นต้นนะครับนี่อ่ะผมใส่ไป ปั๊บ โอเคเรียบร้อยประมาณนี้ครับอ่าอันนี้น่าจะของดีหรือเปล่าวะผม drop มาเหรอเดี๋ยวก่อนดูก่อนนะ อ่า เอ้าแล้วมันอยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไงนี่ไงไง น่าจะดีกว่าอันนี้ว่ะหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะอันนี้สิโอ้ยมันก็ไม่ได้ดีมากกว่ากันนี่หว่า เออ นะเนี่ยก็กดอยากจะเปลี่ยนใส่ก็กดเปลี่ยนใส่ได้แบบนี้ครับเห็นไหม เออแค่นั้นแหละนะครับไม่ได้มีอะไรแบบสลับซับซ้อนมากมายนะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนด้วยนะเนี่ยเห็นไหมอาวุธสีเงินเมื่อกี้นี้อีกสีหนึ่งเห็นป่ะเนี่ยพอใส่แล้วมันก็เปลี่ยนผมว่าสีเงินนี้มันสวยกว่าเนาะทุกคนเออนะครับอ่ะต่อไปนะครับก็จะมีเอ่อเนี่ยพวกระบบพวกนี้นะครับอันนี้จะเป็นระบบ quest นะนะครับ quest รับ quest ไปนะครับส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าเหมือนกับการเขาให้เรามาทำการแบบอ่าโหวตนะครับให้โหวตอยู่นะว่าเอ่อแบบอย่างเช่นอ่ะผมยกตัวอย่าง พี เค นะนะครับถ้าเกิดระบบ พี เค เนี่ยคุณจะเอาบทลงโทษประมาณไหนนะครับคุณก็สามารถมาโหวตได้นะครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับแต่ผมแปลไม่ออกนะครับตรงนี้นะผมลืมไปแล้วว่ามันแปลว่าอะไรนะครับแล้วก็เวลาที่เราจะโหวตเนี่ยเราต้องมีเจ้านี้ด้วยครับอ่าแล้วพอโหวตได้เนี่ยเราก็จะได้ของของรางวัลแบบนี้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเป็นของรางวัลในการโหวตนะครับเออถ้าเกิดโหวตชนะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นโหมด พี วี พี นะครับอันนี้ก็จะเป็นการจัดอันดับเนาะอ่าส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นระบบการ craft อาวุธ craft ของต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเรามีของเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าเราสามารถ craft ได้นะครับผมแต่เราต้องไปสะสมหามานะนะครับก็จะได้มาจากไหนบ้างนะครับก็กดเข้ามาดูตรงนี้ในร้านค้าก็มีขายเนี่ยเขามีบอกอยู่ซึ่งในส่วนของตัวร้านค้าเนี่ยมันจะขายเจ้าเพชรตรงนี้นะนะครับผมเอ่อการซื้อขายเนี่ยเราต้องใช้เพชรตรงนี้ในการซื้อขายนะครับซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะเพราะว่าไอ้ตัวเพชรนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาทำการแบบว่าเอ่อเนี่ย ซื้อแพ็คต่างๆได้เลยนะทุกคนนะครับเอามาดู นี่นะเนี่ยอย่างนี้ครับ เราสามารถซื้อแพ็คต่างๆได้เลยนะเว้ยเนี่ยเห็นไหมอ่ะเอามาบอกว่าเติมใส่เข้าไปให้ตัวละครเราหรือว่าแพ็คที่แบบ อ่าเปิดเนี่ยเปิดพวกการ์ดตัวละครอย่างนี้ครับเนี่ยถ้าเรามีเพชรเก้าร้อยแปดสิบเราซื้อได้นะเนี่ยครับแล้วก็จะสามารถแบบสุ่มหาแบบตัวระดับประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยสีทองสีม่วงนะครับขึ้นอยู่กับความโชคดีของเรานะอันนี้นะครับเออนะเนี่ยก็มาซื้อได้นะครับเนี่ยมีแพ็คอยู่เห็นไหมแพ็คเอ่อแพ็คตัวละครแพ็คสัตว์นะครับเออค่อนข้างดีเลยอะนะครับผม work work นะครับถ้าเกิดเราไปตี monster แล้วแบบมีอะไร drop มาอะไรเงี้ยเนาะเอออ่ะส่วนต่อมาอันนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้เงินที่เราหาจากในเกมมาเนี่ยมาซื้อได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นการ์ดกากๆใบหนึ่งนะครับที่สามารถแบบสุ่มหาตัวละครระดับสีขาวสีเขียวได้ละมั้งนะครับน่าจะไม่เกินนั้นนะ เนี่ยฮะ ปั๊บนะครับมาสุ่มมาดูเหมือนให้ตื่นเต้นเล่นๆนะนะครับเนี่ยออกมาละ มันน่าจะสีขาวนะเนี่ยไงเห็นไหมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็แบบประมาณว่าสุ่มมาแล้วก็คือเอาไปยัดในสมุดอะไรประมาณนั้นนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นสุ่มสัตว์ นี่โอ้แต่ เอ็น พี ซี น่ารักนะเนี่ย นี่ฮะ ปั๊บนี่ไงสุ่มสัตว์เนาะ เปิดกดเปิดไป บุ้มโอเคออกมาแล้ว มันก็ระดับเดิมแหละนะสีขาวนี่เห็นปะ <laughs> ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับโอเคส่วนถ้าเกิดเราอยากจะเปิดต่อที่มันเป็นระดับสีทองขึ้นเห็นไหมเนี่ยอ่าใบการ์ดสีทองขึ้นนะครับจะต้องเลเวลสามสิบก่อนแล้วก็ใช้เงินอ่าแสนห้านะครับถ้าสูงขึ้นมาอีกนะครับก็ใช้เงินสามแสนนะครับในการที่จะมาเปิดนะเออส่วนอื่นๆก็จะต้องใช้เอ่อแต้มอะไรพวกนี้มีแต้ม mileage ด้วยนะครับแล้วก็อะไรไม่รู้เนี่ยน่าจะเป็นแต้ม พี วี พี หรือเปล่านะครับประมาณนั้นละมั้งนะเออส่วนต่อมาก็อื่นๆก็คือเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับ add เพื่อนเนาะนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นกิลนะครับที่ผมบอกว่าผมเปิดกิลไว้นะครับใครอยากจะมาอยู่ก็ตามนี้นะครับชื่อกิล PST Gang นะครับมีตัว S ด้วยนะครับผมก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยอันนี้ก็จะเป็นการเอ่อบริจาคใช่ไหมเนี่ยบริจาคอ่ะสามครั้งนะครับต่อวันอ่ะโอเคแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับกดรับของรางวัลได้นะครับเป็นแบบภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาให้เราทำนะครับผมอ่าส่วนตรงนี้ก็เอ่อสมาชิกกี่คนแล้ววะเนี่ยที่เข้ามาในกิลผมเนี่ย เฮ้ยกิลผมอันดับสิบสองเหรอเอาเรื่องว่ะ เออเนี่ยคนเข้ามาผมเพิ่งเปิดไปนะคนเข้ามายี่สิบสามคนละจะเต็มแล้วเว้ยกิลอ่ะ <laughs> เออเปิดขำๆนะครับไม่ได้อะไรมากมายนะก็ต้องคิดอีกทีนึงว่าเกมเนี้ยจะเล่นแบบจริงจังหรือเปล่าค่อยว่ากันนะครับส่วนอันนี้สุดท้ายก็คือเป็นเอ่อในส่วนของระบบร้านค้าเนาะอย่างที่ผมพาดูตอนแรกนะครับเราสามารถใช้เพชรนะตรงนี้นะครับมาทำการซื้อขายได้อ่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะขายใช่ไหมถ้าเรามีของแล้วเนี่ยเราก็สามารถมากดขายเอ่อปุ่มนี้นะไอ้ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มขายนะครับแต่มันจะเปิดตอนเลเวลยี่สิบห้าเราถึงจะสามารถขายของได้แต่ว่าณตอนนี้เราซื้อได้แล้วนะนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเพชรเราก็มาซื้อได้เลย อ่าส่วนที่มันล็อกๆเนี่ยนะครับอันอื่นๆเนี่ยนะครับก็คือมันแจ้งเตือนมาบอกว่าให้คุณไปทำการแบบยืนยันตัวตนอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับในหน้าในหน้าตอนเข้าเกมนะซึ่งผมถ้าให้ผมเดานะคิดว่าน่าจะเป็นการแบบว่ายืนยันพวกเบอร์โทรศัพท์พวกอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็คงยืนยันไม่ได้หรอกเพราะเราไม่ใช่คนไต้หวันนึกออกปะนะครับก็ทนทนเล่นต่อไปนะครับไว้รอแบบว่าเอ่อ store ไทยมาหรือว่า global เปิดอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันนะครับณตรงนี้เราก็มาดูระบบก่อนละกันนะฮะเอออย่างน้อยๆก็เราก็ขายของได้แล้วปะนะครับผมอ่ะโอเคก็เอาเป็นว่าเอ่อในส่วนของตัวเกมเนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะนะครับอืมนี่ผมเปิดกล่องอื่นๆที่ผมมีให้ดูดีกว่ามันคือกล่องอะไรบ้างก็ไม่แน่ใจอ๋อกล่องเศษอ๋อเอาไปเอาไปทำการ craft ได้แล้วเนี่ยเศษเมื่อกี้ใช่ปะเนี่ยฮะอ่ะกดเปิดอันนี้อันนี้คืออะไรเปิดอีกดิอ่าเป็นเศษของพวกนั้นแหละนะครับที่ได้มาแล้วกล่องนี้ล่ะ ปั๊บโอเคนะครับของดีของดีอยู่ นะแล้วก็เราลองไปดูตรง craft หน่อยนะครับว่ามัน craft ได้ยังนี่นี่นี่ถ้าขึ้นมาแบบนี้เห็นป่ะเป็นสีสีแบบนี้แสดงว่า craft ได้แล้วนะครับนี่อ่าเห็นไหมฮะ craft ได้ก็เอ่อผมว่ามันน่าจะดีกว่าหรือเปล่ามันของสายผมป่าวะคือมันอ่านไม่ออกไงทุกคน เอ่อเดี๋ยวดูก่อนนะ มันเป็นดาบเฉยๆเหรออันนี้มันเป็นดาบโล่ด้วยนะมันมีโล่ด้วยแต่เมื่อกี้มันไม่มีโล่ แล้วถ้าเกิดผม craft ไปแล้วมันใช้ไม่ได้ทำไง <laughs> เออ น่าจะ ต้องลองต้องลองอ่ะไม่ลองไม่รู้นะครับเออนะไม่ลองก็ไม่รู้นะครับผม นะจัดไป เดี๋ยวดูก่อนมันก็ไม่มีไม่มีขึ้นว่าเป็นดาบโล่นะเนี่ยมันก็ไม่มีนะหรือว่าเฉพาะของสายนั้นสายนั้นวะ เดี๋ยวก่อนอ๋อนี่ไงของผมเออเกือบไปแล้วเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว นี่มันต้องเป็นอันนี้ดิใช่ไหม มันถึงจะถูกมันมีโล่ด้วยนะครับผม อ่าโอเคชัดเจนครับเนี่ยของแต่ละสายชัดเจนเลยมันมีบอกอยู่นะฮะอ่ะผมก็คราฟอันนี้ดิดังนั้นน่ะนะครับสีเขียวด้วยอาวุธของผมอันนั้นเนี่ยมันยังสีขาวอยู่เลยใช่ไหมแล้วก็เนี่ยความสามารถมันดีขึ้นนะครับชัดเจนมากอ่ะกด craft ให้ดูปั๊บนี่ครับ เรามีของแล้วเราก็ต้อง craft ใช่ไหมนี่ได้มาแล้วอ่าโอเคไหนเอามาดูซิทีนี้นะครับ อ่าลองใส่เลยนะครับผม อาวุธสีเขียว นี่อยู่ตรงนี้อ่าจัดไป ปั๊บนี่โอเคนะครับน่าจะดีขึ้นนะถ้าเกิดเราจะตีบวกก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็กดตีบวกได้เห็นไหม นี่ฮะ เนี่ยแล้วก็มาตีบวกนะครับเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมลืมบอกไปนะครับว่าตัวเกมนี้นะครับมันจะมี skill ใช่ไหมนะครับเนี่ย skill ด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะสังเกตว่าเอ้ย skill มันทำไมมีแค่นี้นะครับถ้าเกิดเราอยากได้เพิ่มเติมเนี่ยนะครับเราต้องไปซื้อที่ในเมืองนะครับอันนี้จะเป็นตัวสมุด skill นะซึ่งเราต้องมีในส่วนของเอ่อพวกตัวสมุดนะครับเอออันนี้มันจะบอกนะครับว่ามี skill อะไรบ้างเราต้องไปซื้อสมุดมาก่อนนะครับอันนี้ผมพาเข้าตัวเมืองก่อนละกันนะฮะ นี่กดเข้ามาตรง ตรงเครื่องหมายตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อน จำไม่ได้อ่ะตรงนี้แหละนะครับผมแล้วก็ warp ไปในตัวเมืองนะครับตัวเมืองอยู่ตรงนี้อ่า warp ไปนะครับสามร้อย ปั๊บ โอเคพอเรา warp เข้ามาในตัวเมืองแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมี เอ็น พี ซี ขายของเยอะแยะเลยนะครับผมอ่ะกดเข้ามาตรงนี้นะแล้วก็ดูได้นะครับว่า เอ็น พี ซี ตัวไหนตัวนี้จะเป็น เอ็น พี ซี ขายยานะครับสามารถไปซื้อยากับเขาได้ส่วน เอ็น พี ซี ที่ขายตัว skill เนี่ยคือตัวนี้นะครับอ่ะวิ่งไปวิ่งไปหาเลยนะครับมันจะมี skill ขายให้เรานะครับผม ในแต่ละสายอาชีพนะ นี่กดเข้ามาเห็นไหมเนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วนะครับอ่าพวกนี้เนี่ยจะเป็น skill ของสายเราโดยแท้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นเอ่อ skill สีฟ้าเนี่ยดูนี่ แปดล้านนะครับแต่เงินเกมนี้หาไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับเวลาเราฟาร์ม monster เนี่ยมันก็ได้นะครับผมใครที่แบบเปิดคอมบ่อยๆเปิดนานๆเนี่ยฟาร์มแบบยับๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเงินหาไม่ยากเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ก่อนแล้วละกันนะครับผมจะซื้อ นี่ซื้ออันนี้หนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอันพอก่อนนะครับเพราะว่ามีเงินแค่เก้าแสนใช่ไหมก็กดซื้อไปเรียบร้อยแล้วก็มาดูนะครับทีนี้ตรงกระเป๋าเรานะแล้วก็กดเรียนรู้ได้เลยปั๊บนี่ครับเรียนรู้อีกอันหนึ่ง ปั๊บนี่ครับเรียบร้อยแล้วก็มาที่ skill นะฮะสังเกตว่ามันเปิดแล้วเห็นไหมเนี่ยอันนี้จะเป็น skill ที่เอาไว้ใช้โจมตีได้เนาะนะครับนะ skill มันจะแบ่งเป็น Active กับ Passive นะครับ Passive เนี่ยก็คือเป็น skill ติดตัวใช่ไหมนะครับผมส่วน Active เนี่ยก็คือเอาไปแบบโจมตีอะไรได้นะครับประมาณนี้เนาะเออนั่นแหละนะครับก็พามาดูนะยังไงก็เดินสำรวจดูเองละกันนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยนะอย่างตรงนี้ครับก็จะมีแบบระบบ season pass ด้วยนะครับเนี่ยถ้าเราทำอะไรสำเร็จก็อย่าลืมมากดรับด้วยละกันนะครับส่วนตรงนี้เออยังไงก็ถ้าเกิดว่าเออผมว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา stream เล่นแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะครับก็วันนี้ stream ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับขำๆนะดูบรรยากาศเฉยๆนะครับค่อยว่ากันละกันโอเคยังไงก็คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะสำหรับคนที่ชอบนะครับอ่าก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมนะกดติดตามด้วยนะครับผมโอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับไปแล้วสวัสดีทุกคนครับผม